ตัวอะไรนี่ ตัว Y เออ อันนี้อะไร เอ็ม เค เอา เอา เอาจะเอาร้านไหนเนี่ย อ๋อ
ชา
อ๋อ ฝั่งนู้นดิ ฝั่งขวาก็มีนะ ฝั่งเลย <laughs> นู่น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  ตัวอะไรนะ เขาบอกตัวอะไรนะ
ตัวอะไรนะ
วันนั้นน่ะ มี เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกว่าตัวอะไรนะ ตัวอะไรเด็ดนะ โอ้ผู้สาว ขอโทษมีแต่ผู้สาวเลยจ้ะ
วิ่งมาส่งด้วย
อืม มีแต่ผู้สาวนั่งอ่ะ อืม เอาหมดแล้วเหรอ
ใช่
มีแค่นี้เหรอ
ใช่
อ่ะแล้วทำไมตัวเองไม่จอด ฮะ
โยไร
เอาจอดไปซื้อไง
เมียมาด้วย
อ่า มันเกี่ยวอะไร
เออเดี๋ยวหาคนแก่ก่อน
อะไรวะ แล้วว่าไม่จอดอีกแล้วอ่ะ เหมือนเดิมอ่ะ ไม่จอดอีกตามเคยอ่ะ ดู ผ่านมาแล้วตัว H ตัว K ตัว อะไรตั้งหลาย
อ
สัญลักษณ์
ี
นี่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 ฝั่งนู้นหนุนตัวอะไรตัว V ตัว Y
แล้วก็วนกลับไป โดดชะเนาะ ถ้าไม่ยูเทิร์นนี่วนไปแล้วนี่ ยูเทิร์นข้างหน้าไหมเนี่ย ดูดิ โอ้รอดไม่ได้
ไม่จอดสรุปเขาก็ไม่จอด เอฟ ซี
จอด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 ก็ได้ เอาเอา
เดี๋ยว เอฟ ซี บอกว่าตัวไหนเด็ดนะ เอฟ ซี บอกว่าอะไร ตัวอะไรตัว N บอก
ตัวอะไรเอ็น
นี่ตัวอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัว H
เออตัวนี้แหละ
ไม่ใช่ตัว H
สามพวงกี่บาทครับ
อะไรนะคะ
สามพวงกี่บาท
สามหัวห้าสิบจ้ะ
สามพวงห้าสิบ เส้นก่อนได้ไหม
อะไรนะ
เส้นก่อนได้ไหม
มันไม่ได้ดิหนูไม่ใช่เจ้าของร้านอะ
เอาเจ้าของร้านคนไหนอะ
แม่อะแม่เป็นเจ้าของร้าน
เหรอแม่เป็นเจ้าของร้าน ไปเอากับร้านไปเก็บตังค์กับร้านฝั่งนู้นนะ เก็บตังค์กับร้านไอบีนะ
ฮะ
เก็บตังค์กับร้านไอบีนะ
ว้าวเก็บตังค์กับร้านพี่หนู
เอาก็คุยกันไม่ใช่เหรอ พี่เบรกไม่ทันก็เลยมาซื้อทางนี้
เออเอาดาวเหลืองนะคะ
ดาวเรือง
หรือว่ากุหลาบดี
ดาวเรือง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวลงไปยืดเส้นยืดสายหน่อยนะวะ
อ๋อ อ่ะ โอ้นี่นะ โอ้นี่แหละพวงมาลัย อะไรนะที่มันดังๆเขาบอกว่ารถชอบจอดซื้อพวงมาลัยท่ายางท่ายาง นี่ล่ะ อืมหายง่วงเลย เจออย่างนี้นี่หายง่วงเลยแต่เอียวอ่ะตอนแรกยังง่วงนอนอยู่เลย พอเจอแบบนี้หายง่วงเลยนี่นี่นี่ นี่
มาแล้วเมื่อกี้อะ เมื่อกี้เตลิดมาจากนู่นเลย ไปแล้ว แม่ ว่านเจี๊ยบ
ไม่ใช่ร้านนี้สักหน่อย
ไอ้นี่น้องสาวมัน ร้านพี่สาวมันจะอยู่ฝั่งนู้น
เออ อืม ผู้สาวผู้สาว เดี๋ยวไปดูกันต่ออีกมีอีกไหม หมดแล้วมั้ง ไม่แต่นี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 ่ อันนี้ไม่ใช่ผัวมาเฝ้าบ่
อู้
โอ้นี่อย่างสวยอ่ะ ทำไมเขาต้องเอาผู้สาวสวยๆมาขายด้วยอ่ะ
เออลืมถามอ่ะเมื่อกี้
ฮะ เขาขายถึงกี่โมงอ่ะเนี่ย เออพวงมาลัยเขาขายถึงกี่โมงนี้ อ่ะ ช่างเอี๋ยวพาจอดอยู่นะแต่ว่า จอดไม่ตรงร้านน่ะ เออ
ไม่ตรงปก
ใช่ไม่ตรงปกอ่ะ ตอนนั้นน่ะจอดตัวเองมาคนเดียวตัวเองจอดตัวเฮดน่ะ ตอนนี้มาพาจอดตัวอะไรก็ไม่รู้
โอ้ไอ้นี่ร้านน้องมัน
โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว